นะครับอันนี้สมเด็จนะครับ นี่นะครับดูเส้นดูเส้นบังคับพิมพ์ดูเส้นบังคับพิมพ์ นะฮะ พระองค์นี้มี ความหนาค่อนข้างเยอะนะครับก็หลายๆองค์ก็หนาแบบนี้สำหรับพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับผมได้ค่อนข้างหลักสิบองค์นะครับทั้งชำรุดเสียหายสมบูรณ์อะไรเราเช่าหมดถ้าราคาเราพอไหว นะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูตรงนี้ เส้นคู่ข้างล่างนี่นะครับ เส้นล่างจะต่ำระดับลงกว่านะครับเส้นบนจะสูงนะครับ อันนี้คือแม่พิมพ์ของเขาเลยกดได้เต็มพิมพ์เห็นเส้นบังคับพิมพ์สุดท้ายด้วย นะครับ แล้วก็เส้นข้างนี้นะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ ดูความหนาของพระนะครับความหนาของพระ นะฮะ ก้อนๆพวกนี้ก็สำคัญนะครับแล้วก็ ถ้าที่สำคัญ เราอยากจะให้ดูผิวพรรณ สำหรับพระที่ไม่ได้ใช้เลย นะครับเป็นยังไง นะฮะ อย่างนี้เหมือนเจดีย์ไหมครับ อ่าเห็นไหมผมก้มให้ปุ๊บเนี่ยทางบ้านเข้าใจเลย ว่าทำไมพระ สมเด็จวัดระฆังเขาถึงเรียกว่าพิมพ์ทรงเจดีย์ อันนี้คือเหมือนเจดีย์เลยเห็นไหมครับ ถ้าท่านใดชมอยู่เนี่ยลอง ถ้ามีพระที่บ้านท่านเนี่ยท่านลองจับแล้วก็ตั้งแบบนี้นะครับ เราจะเห็นมิติเลยคล้ายเจดีย์เลยเห็นไหมฮะ ตั้งงอนหน้าเข้ามาอย่างเงี้ย นะครับ นะ แล้วด้านหลังนะครับนี่ด้านข้างด้านข้างก็จะมีรอยตัด นะครับบางอันก็ตัดเฉือนเลยก็มีบางอันก็จะหั่นหั่น หั่นหั่นก็จะมีรอยอยู่นะครับถ้าหั่นหั่นก็จะมีรอยอยู่นะครับ วันนี้ที่ออกมาเนี่ยคือเรามาแนะนำนะครับแล้วก็มา บอกกล่าวเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องพระสมเด็จนี่พระเดิมๆองค์นี้พระเดิม นะฮะด้านไม่มีสึกเลย อยากจะให้ดูรอยเกี่ยวกับรอยหั่นรอย รอยตัด เป็นสำคัญนะครับมีทุกด้านนะครับมีทุกด้าน มีความหนานะครับ ถ้าผม ใครดูตามนะที่สงสัยว่าตัวเองมีพระสมเด็จหรือเปล่านะครับ อ่ะอย่างนี้ดีกว่านี่ผมเอียงนะครับเอียงนะ ท่านลองดูดิ เป็นขั้นบันไดเห็นไหมหนึ่ง สอง สามสี่ห้า แม่พิมพ์เนี่ยเขาห้าชั้นนะครับคนไม่รู้นะ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็สามสี่ชั้น กว่าจะมาถึงการแกะ ความลึกขององค์พระเนี่ย นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะพลิกให้ดูเลยเห็นไหมฮะใครดูนี่ได้ประโยชน์นะครับนี่เห็นไหม ผมดูเอียงไปเอียงมาดูทุกวันนะครับ ทำความคุ้นเคยกับพระทุกวัน อย่างองค์เนี้ยที่ผมชอบเพราะว่าอะไรป่ะตำหนิมันครบ นะครับนี่เดี๋ยวเป็นขั้นบันไดขึ้นไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย คนที่แกะแม่พิมพ์ก็เป็นเลขาคณิตเลย นะฮะ มีการตีสเกล แบ่งช่องไฟ แล้วก็มีการวัด เซนติเมตรมีหมดนะครับมีหมดนะฮะอยากให้เพื่อนๆได้ดูนี่ตรงก้นนะครับเห็นไหมฮะเป็นเส้นๆนะฮะหนึ่งสองสามสี่เส้นเนี่ย เนี่ยขั้นบันไดนะฮะเนี่ยกว่าจะเขาขึ้นมาแกะในพิมพ์ทรงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความรู้ใหม่เนาะสำหรับคนที่ติดตามนะครับเราก็แบ่งปันความรู้ไป เหมือนท่านได้ทึ่งคันด่วนเลยนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ ศึกษา หัดดูครูพักรักจำมีเงินก็ซื้อมาดูบ้างอะไรบ้างเนี่ยเป็นเวลาหลักสิบปี แต่วันนี้ผู้ที่ได้ชมรายการอัศวินทอล์กเนี่ย เหมือนขึ้นทางด่วนเลยผมมาจี้จุดให้ชมปั๊บปั๊บถ้าสำหรับคนที่ มีพื้นฐานอยู่แล้วแล้วก็พอที่จะ มีความ มีความอะไรอ่ะ มีความสนใจแล้วก็สามารถที่จะ เอ่อ เรียนรู้ไปพร้อมกันกับผมได้เลยนะครับ เนี่ยถ้าดูเอียงๆเนี่ยเราจะลักษณะของซุ้มเห็นไหมฮะ ซุ้มมาคดคด ซุ้มคดคดไปคดมานะครับ เหมือนเถาวัลย์อะเลื้อยไปเลื้อยมานะครับตรงนี้สำคัญ เราอยากให้เพื่อนๆเนี่ย มาดู เกี่ยวกับ พระ ที่บ้าน ของผู้ใหญ่ หรือของคุณปู่คุณย่าที่ยังเก็บรักษาไว้นะครับถ้ามีเนี่ยบางครั้งเนี่ยในธุรกิจในเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย อาจจะมาพลิก ชีวิตพลิกชะตาให้ท่านได้นะครับอาจจะมีที่บ้านก็อาจจะมาปรึกษาเราแล้วก็อาจจะ ได้เงินสดไปเพื่อ ทำธุรกิจต่อยอดของท่านได้ในแต่ละธุรกิจของแต่ละบ้านแต่ละคนกันนะครับในบริษัท เพราะว่าสมัยนี้สมเด็จวัดระฆัง บอกกันตรงๆนะครับมีมูลค่าหลักล้านแน่นอนนะครับ องค์สวยๆเป็นสิบล้านนะครับทางเรารับเช่า นะครับเงินสดนะครับถ้ามาหาเรา นะฮะอย่างนี้ใครมีนะครับยินดีรับเช่าเลยนะครับ เนื้อองค์นี้ออกแข็งๆเพราะไม่ได้ใช้เลยนะครับเป็นปูนแบบแข็งๆเลยนะฮะเป็นแข็งๆเลย โอเค